สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะครับผมมาพ่อครับ มาบนคุยกับบ้านอีกเช่นเคยครับพี่น้องโอ้มาหอดแล้วพี่น้องบ้าน มาถึงแล้วมาถึงก็ฝนตกสวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> ครับผม ครับอ้วนกว่าเก่าครับ <laughs> อยู่ดีสบายนะครับผม <laughs> ครับ ครับผม ครับ เข้ากับมาหอดใช่ครับผม ครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาหอดแล้วครับนี่ครับ ทางเข้าบ้านเด้ครับนี่พี่น้อง นี่ อ้าวสวัสดีครับคุณแม่ โอ้มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่ ไฟมาถึงแล้วเอากระเป๋าเข้าไปลูกเดี๋ยวเปียกนี่ โอ้บ้านงามกว่าเก่าตลอดเนาะแม่เนาะ เนาะ
ว่ามันมันแบบมันบ่อันนี้ มันหลังเดียวมันเบิ่งน้อย
ครับ พาเที่ยวชมบ้านครับพี่น้องมึงเดี๋ยวนะโอ้ มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้ว นี่ครับผม ข้างบ้าน อืม มาอยู่นี่ละนี่พี่น้องนี่ ผมก็ใหญ่อยู่นี่ละพี่น้องเอ้ย สมัยเด็กน้อย เพิ่นปลูกต้นไม้ หลายต้นนี่พี่น้อง นี่ครับผม โอ้มาถึงแล้วเนาะคุณแม่เนาะสุขภาพดีแข็งแรงเนาะแม่เนาะโอ้บ้านป้าดแปลกตาไปหลายเนาะ
เข้าไปข้างในไป เข้าไปข้างในไปห้องแอร์นู่นก็ได้
ไปห้องแอร์ไปเปิดแอร์ไป
บ่ได้มาสี่ปีเลยพี่น้อง
เปิดแอร์ให้เพิ่น
พู้นน่ะน้องไปไสล่ะน้องบ่อยู่บ่แม่
เพิ่นออกไปใส่ผู้จอยได้โทรหา
อืมเออเพิ่นเฮ็ดงามตัวละเนาะ
อืม
อืมเฮ็ดต้นไม้พร้อม
มอลิเวตไหนงามตัวละ
อืม เฮ็ดต้นไม้ใหม่
ข้างในอะเพิ่นล็อกไว้มั้ง
เพิ่นล็อกไว้บ่
บ่รู้คือกัน
ไปเบิ่งดูเฒ่า
เพิ่นล็อกอยู่มั้ง ห้องนอนเพิ่น เข้าไป โอ้บ่ได้วะ
อ้าวเปิดเข้าไปส้มลุงเจ้
ล็อก
โอ้เฮ็ดอย่างดีเลยตัวนี้ ป๊าด เปิดฟืนเปิดไฟใส่ล่ะ
ไม่ใช่ห้องเรา
โอ้เฮ็ดดีเนาะ
ห้องน้ำ
บ้านอีกหลังหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด น้องชายครับเฮ็ดเฮ็ดไว้ครับนี่พี่น้อง
ห้องน้ำนี่ไหล ห้องน้ำนี่ไหลลงแห้งกว่าห้องน้ำมันไหลลงแห้งห้องน้ำนั้นถ้าสมมติว่าอึนี่มันบ่ค่อยกดบ่ลง
แม่นบ่ อืม
กดบ่ค่อยอยากลงมาห้องน้ำที่ดีกว่า
นี่นะพี่น้อง
นี่
พามาเที่ยวชมบ้านน้องชาย กับแม่เพิ่นเฮ็ดโอ้ดีตลอดเนาะ
มันจะอยู่ก็ละ
อืม เฮ็ดคืออยู่เนาะ
จ้าป๊อบ เอ้ยอันล่วงเข้าไปเบิ่งบ้านนะบ๊อบแล้วได้ไหม
<laughs> โอ้เฮ็ดงามอยู่ครับเพิ่นบ่อยู่เรือนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นโทรนำกันอยู่
ปิดไฟให้เนี่ยเอ้ยก็พากันเข้าไปเปิด
มันก็เปิดไว้สิ
เฮ้อ
ล่วง
ล่ะไผ
บ่
ไปเปิด
มาก็เขาไป
เอาปิดไฟเนี่ย
เออดีตัวละเนาะ
ไผมาเขาก็เขาไปชมหมด
งามตัวละเนาะเฮ็ดงามของแกอยู่ อืม โอ้งามงามงามเฮ็ดเนาะมัน
ดีว่ะ
โอ้โถงกว้าง
ซื้อก๋วยจั๊บมากินหน่อย
เบิ่งมัน
กว่าเก่า
เด้อบ๊อบ
เบิ่งมันกว้างกว่าเก่าเนาะ
แม่นครับแม่น
จ้า
ตะกี้มันมันเบิ่งมันแคบ
เอาแต่ก๋วยจั๊บมาก่อนเดี๋ยวจังนั้นไอ้แม่เราไปซื้ออย่างนั้น
แม่น กับตำหุ่งนำแน่ติ๊กตำหุ่งบ้านเจเจแบงน่ะ
ไอ้
เออเออจ้างแล้ว
ไอ้แอนเราอยากกินตำบักหุ่งหวานเจ๊แหวงนั่นละ
เออบอก บอกมันสิมา
จ้า
อืมนี่ข้างบ้านครับพี่น้อง
ปนจุก
ไปก็แฝงว่าโอ้ยดีมากเลยใช่ไหม
โอ้ บ่
จ้าปนน้ำโจ๊กเนี่ย
มันก็นอน
ฝนตกค่ำใส่พี่น้องเอ้ยต้อนรับ
อัน ฝนตกก็คนลมเย็นเลย
แม่นบ่
ซุ่มเย็นเลยคนอยู่เย็น
เอาฮ
<laughs>
เป็นสุข
อดมือ
โอ้บ่
ได้มา
ฝนตก
ได้พ้อ
ถึงฝน
ปั๊บอ่ะ
แม่เนาะ
เออ
เนี่ย
เนาะแม่เนาะ
ฮะ
เฮ็ดโอ้ดีตัวละเฮ็ดงามอยู่นี่เนาะมีช่องมีหยังไว้อย่างดีเนาะ
เออ เออ
เนี่ยเอาขึ้นไปไว้
จริงๆมันแสนกว่านึงเด้นี่
บ่เออก็ถูกอยู่แล้วเนาะ
อืม สร้างเขาเอาแสนกว่า
เอาห้องแอร์ไปจะได้
อืม
เออไปไว้ห้องแอร์ก็ได้นอน
ค่าค่าแรงบ่หรือค่าหยังแสนกว่านี่
รวมเบิดแล้วเขาเหมา
โอ้
เหมา
รวมเบิดทั้งค่าแรงทั้งค่านี่
เออ
เออก็โอเคอยู่ล่ะผมว่าเนาะงามอยู่เด้
แสนแสนกว่าบาทไอ้พวกต่อเติมก็ต่างหาก
ครับ
เอาปูที่นอนมาปูข้างล่างก็ได้นอน
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะ
โอ้สวยงามเลยพี่น้อง
เปิดเลยเด้แอร์บ่เย็น
นี่ข้างบ้านเด้อครับนี่มีหมา
มันกำลังมันกำลัง
หมาผู้ใดล่ะแม่นี่
ฮะ
หมาผู้ใดล่ะนี่
โอ้หมามันก็ หมาซุ่มเก่าแต่ละ
อืม
ที่มันเคยอยู่ในป่าตะกี้ว่าเอาเกลือมาเด้อไปเสกวิ่งไก่นะ
อันนี้เนาะ แม่นบ่
<laughs> ซุ่มนี่ล่ะ
แม่นบ่
มันเอามาให้อีหลีเด้
บ่
เออมาให้อีหลีก็เลยเอาไก่ให้มันกินเออคือมันหูภาษาเด้
คือจังมันหูเนาะเออคือจังมันหูเนาะ เออ
ที่ว่าเห็นว่าเอามาให้เด้อสิเอาปิ้งไก่ให้
<laughs> ครับ แม่นบ่เออ
เออ มันก็ขาย
ครับ
เล่นเกมไม่ได้
เออ มันก็เอามาให้
อืม
ไม่เป็นรุ่นเรา
อีหลี
ต่อได้ไม่คิดว่า
แม่ก็เพิ่งเข้ามา
แม่ไปไสมา
ไปอันนี้ไปคัดกรองอยู่วัดปะหน่อย
เป็นรุ่น
โอ้คัดกรองอันใด
คัดกรองอสมเด้พวกที่ว่ามา
อืม
มาบวชนะ
ครับ
พวกเขามาบวช
โอ้สบายเนาะแฟงไฟเปิดแอร์ได้ยังนี่
เปิดแล้ว
อืม ยังไม่เย็นเหรอ
มันกำลังทำงาน
มันกำลังสิเย็น
หายากเนาะ
มันกำลังเย็นมันนั้นจะจัดใหม่ก็ได้เอาโซฟามาทางปีก็ได้
อืม
ตรงนี้มันจะได้กว้าง
นี่ครับพี่น้อง
โซฟาเอามาทางปี แล้วมันจะกว้างแอร์แอร์มันจับ
บ้านแม่เรา เราเฮ็ดรีโนเวทใหม่
นอนเล่น
ห้องครัว อันนี้ของน้ำ
แม่แม่หอหอนก็จัดก็เขาไปนอนนี่ ยามหอนที่แห้ง
อืมชั้นเทิง
บ่หอนก็แม่ก็นอนเล่น
โอ้เข้าท่าตลอดเนาะแม่เนาะ สันเทิงก็ มี นี่นะพี่น้อง ลูกพ่อ กับย่าโอ้พ่อกับย่าครับลูกมาเด้อครับย่าเอ้ย มาเด้อครับอาเอ้ย ด้านมาเด้อครับผม มายามเด้อครับผม เด้อลงลุงครับผม ลูกหลานมาเด้อครับลงลุงครับผม มาถึงอุบลแล้วครับ ครับเพิ่นห่านผ้าเพิ่นอยู่ ถึงบ้านพี่น้อง อันนี้รูปย่าที่ ล่วงลับไปแล้วเนาะกับพ่อครับผม อันนี้ครับอาที่เพิ่น เสียไปบางนี่แหละครับเรื่อยๆนี่แหละครับผม นี่หลวงลุง ที่เพิ่นทรงเฮียน ครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับผมเอามาบรรยากาศมา ฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเนาะครับผมนี่ พี่น้องเออโดนๆมาเทื่อหนึง สี่ห้าปีได้บ่ได้มาพี่น้องแต่โควิดพุ่นละ ได้มาเยี่ยมแม่เพิ่น
คุยกันว่าแอนมันไปเมื่อไหร่
ครับผม
ถ้าพวกนั้นกันน้องมีเวลาก็บอก ที่อยู่เอ้ยอะไรเอ้ยอยู่ เจออินเทอร์เน็ตเอา
นี่ครับผมพี่น้องโอ้ มาฮอดฝนตกค่ำเลยพี่น้อง
อยู่บนมันมีแก๊ปป่ะน้อง อ๋อ
นี่แหละครับบรรยากาศบ้านแม่
มีปะ
ที่อุบลเนาะครับพี่น้อง เพิ่นแม่เพิ่นอยู่กับน้องชายครับผม ครับผมพี่น้อง
เพราะว่าอยู่ขอนแก่นนี่แต่แก๊ปเลย
นี่ครับเอามา บรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเนาะครับพี่น้องครับผม คือเก่าคือหลังครับพี่น้อง เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับร่ำๆรวยๆด้วยพี่น้องเด้อพอกันใหม่ครับผม มือหน้าหรือมือต่อๆไปพี่น้อง สวัสดีครับและ สวัสดีครับผม
อากอง